นิทานเรื่องอยากกินไก่ต้ม มีเด็กชายอยู่สี่คนเป็นเพื่อนสนิทกัน เพื่อนกันตั้งแต่สมัยยังเด็ก ชื่อนายก้อง นายเอ นายตั้ม และนายจุน ชอบมาเล่นกลางทุ่งนากว้าง ที่เป็นสถานที่พักผ่อนและเล่นซนตามประสาเด็กๆ หนุ่มวัยกำลังโตทั้งสี่คน อยากกินไก่ต้ม จึงได้วางแผนลักขโมยไก่ของชาวบ้าน เพื่อทำการถอนขน สับไก่ต้มกินกันใต้ต้นไม้กลางทุ่งนา โดยที่แบ่งหน้าที่กันไปทำ นายก้องทำการถอนขนและสับไก่เป็นชิ้นๆ นายเอก่อกองไฟเพื่อเตรียมพร้อมที่จะต้มน้ำให้เดือด เมื่อถึงเวลานำไก่ลงหม้อน้ำเดือด นายก้องนายเอและนายตั้มก็นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ช่วยกันปรุงรสไก่อย่างเต็มที่ ส่วนนายจุนก็นั่งอยู่บนต้นไม้คอยดูต้นทาง เมื่อนายจุนมองลงมาเห็นหม้อน้ำกำลังเดือด กินต้มไก่หอมฉุย ก็ได้ร้องบอกเพื่อนทั้งสามคนว่า คนคนคน ทั้งนายก้องนายเอนายตั้มได้ยินแบบนั้นก็คิดว่ากำลังมีคนมา ก็เลยคว่ำหม้อไก่วิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต ส่วนนายจูนเห็นเพื่อนวิ่งก็ลงจากต้นไม้ออกวิ่งเช่นกัน เพราะคิดว่าเพื่อนทั้งสามคนเห็นคนมา ทั้งสี่คนวิ่งออกไปไกลสุดลูกหูลูกตาจนคิดว่าคงไม่มีใครตามหาเจอแล้ว นายจุนก็ได้ถามเพื่อนสามคนว่าเป็นอะไรกันถึงได้วิ่งออกมาไวขนาดนี้ วิ่งหนีอะไรมา ทั้งสามคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ก็แกอยู่บนต้นไม้ร้องว่า คนคนคน ก็วิ่งออกมาเลย พอนายจุนได้ฟังก็อดขำไม่ได้ พอทั้งหมดได้รู้ความจริงก็ต่างเสียดายไก่ต้มหม้อนั้นที่ไม่ได้กิน เพราะว่าไก่ไปขโมยเขามา